ครับผมอาจารย์คุณพ่อครับ นี่ก็จะพาออกฝึกนะครับ ใกล้ความจริงนะครับ สนามนะครับ ออกฝึกแบบสมจริงนะครับ ก่อมือไปเลยครับนี่ ฝึกจังไดเด้จังสันบ่ นี่ครับแต่งงานไปแล้วครับ คือล่มเถอะบุมือนี้ เอาจับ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 นี่จับนี่ จับจับ หันละ อ่ะขออนุญาตปลูกนกก่อนครับ นี่ครับ หลังจากปลูกแล้วนะครับ นี่ห้อยปลูกนะครับ ลักเอาไว้นี่นะครับ นกก็จะยืนอยู่ซี่นะครับ ว่าท่านท่ากาวนะครับว่าท่านมีกาวนะครับ ลองให้เพิ่นชินกับสนามจริงก่อนครับ นี่ครับไว้นี่ครับ แต่คือล่มเถอะบุญ เอาเบิ่งครับเพิ่นสิขันบ่ เอา เอา สู้ดีครับสู้มือนะ แต่ว่านกปลาที่สู้บ่ เก่งเดียวคนนี่บ่ หยุ่มควันยาจางสิได้ไหมนกปลาสิเห็น อ่ะครับผม คอยฝึกไปครับมีเวลาว่างครับ แต่สำคัญจะปานะครับต้องนั่งเฝ้าแล้วครับเนี่ย เจ้าขี้ดื้อก็เสียไปแล้วครับ ย้อนชะล่าใจนะครับ ตายค่าพเนียดเลยครับ อ่ะครับผม มีโอกาสครับผมที่สั่งกล่าวมาก็ลองเบิ่งครับลองเบิ่งจากคลิปหนึ่งมาออกปานครับ จะได้ผลบ่ อ่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม